โดดีโด โดดีโด อย่างที่คุ้นเคย อย่างที่คุ้นเคย ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนค่ะ พ้อกับอีหล่าอีกแล้ว อีหล่าฟ้าผ่ากินคนลาวสาวบ่พื้น มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่มีหยังหลายพี่น้อง พากินเหล้า ตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งแกล้มหมูยอยักษ์จ้า หมูยอยักษ์
โอ้ย เฮียยัง
ใหญ่มากเลย เดี๋ยวผัวหำใหญ่สิคือดีเนาะ มา แก้คาวก่อนพี่น้อง อยู่กับยายอาริโอพี่น้อง
สบายดีจ้า
เป๊กอีกแล้ว
เมื่อคืนกับเบิดคืน
เมื่อคืนกับเบิดคืนตี 4
สองคน
สองคน สิละพี่น้องเอ้ย เกิดมามีกรรม
เกิดมามีความสุข บ่แม่นเกิดมามีกรรม
เกิดมามีกรรม มักเหล้ามักเบียร์ มา บ่ว่าหลายอย่าห่าง ผักบุ้งก็เก็บเอาเองมื้อวานนี้นะ
เดี๋ยวสิไปเก็บอีกนะ
มื้อนี้สิไปเก็บอีก เก็บเอาเองมื้อวานนี้อยู่ข้างบ้าน
บ้านนี่พี่น้องเอ้ย ข้างบ้านงามแต่งามมา
งามแต่งามมา เพิ่นตัดหญ้าแล้วฝนมันตก
ตัดหญ้าแล้วฝนตกจังซี่ โอ้ย ขึ้นมาซั่น
มันก็เลยขึ้น ตำบักหุ่งพี่น้อง เผ็ดๆ นัวๆ แซ่บ เอาจักหน่อย
จะพาไปไหน
จักหน่อยคิดพี่น้อง กินข้าวจะท้องค่ำๆ มา แซ่บ ตำบักหุ่ง กินน้ำเดียวกับแซ่บคือเก่า
บ่แม่นว่าอยากกินตลอดเด้อพี่น้อง บ่มีเงินซื้อ
อิหยัง
บ่มีเงินซื้อข้าวซื้อไก่ มีเงินแต่ซื้อเหล้า ซื้อหมูซื้อเอย ซื้อเป็ดซื้อไก่หยังบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย แพงเงินไว้ซื้อเหล้าซื้อเบียร์
แซ่บ นึ่งมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ
อันนี้กระเทียมเหรอ
นี่จ้า คือขยำมั้ง
นี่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  มันเป็นสายออกมา เออ กระเทียม
กระเทียม
อีกบ่ อีกบ่ เออ บ่ปฏิเสธ
ข้าวมันพอก่อน
เป๊กๆจักหน่อยจักหน่อย จังได๋ก็เฮ็ดเวียกเลยพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นมักเหล้ามักเบียร์เด้ มันหอกอยาก บ่ได้กินมันก็สั่น เป็นสั่นๆเมื่อยๆบ่มีแฮงเฮ็ดคลิปจังซี่น่ะ บ่มีแฮงเฮ็ดเวียก สิซักผ้าก็บ่มีแฮง ยกกะต่าผ้าบ่ขึ้น
บ่ได้ติดเด้
บ่ได้ติด
ซื้อสด
ซื้อสดเนาะ
บ่เอา กินข้าวก่อนเพิ่นว่า จับให้ปุ๊บ
ติดบ่ได้ เซเว่นเขาบ่ให้ติด
ยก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 
พอกินข้าวแซ่บ เหงื่อแตกกันบัดนี้
พัดลมก็ปิ้นไปทางพุ้น มันสิได้ยินเสียงพัดลมนิดนึงเด้อพี่น้องเอ้ย มันฮ้อน
วืดวืด
กินอยู่บ่ยาย
กินอีหลีเด้ เห็นบ่ ยากเท่านี้ล่ะ จะได้ว่า เออ สิตั๋วว่าซั่น เอาน้ำโค้กมาใส่ บ่แม่น
ผสมนิดนึง เล่นไม้ เล่นไม้ก็เหี่ยวๆ
หลายมื้อแล้ว
บ่เข้าตู้เย็น พวกอันนี้น่ะ อันแบบเฮาเอาไปตัดเป็นน้อยๆน้อยๆ บ่ก็เฮาก็แช่น้ำแข็งจังซี่นะยาย
กรอบ
กรอบคักอีหลี แซ่บ เฮ็ดซุปคือบ้านเฮาเนาะ เอาเผาแล้วก็เอาอันนั้นพี่น้องเอ้ย
เผาแล้วก็ล้างน้ำ
เผาแล้วก็ล้างน้ำ เฮ็ดซุป จี่บักเผ็ด จี่หอม จี่อีหยังใส่ เอาบักงาใส่นำพี่น้องเอ้ย งาใส่นำ เฮ็ดคือซุปผัก
งาขาว
แซ่บแซ่บอีหลี มื้อหน้าสิเฮ็ดให้กิน อันนี้สิเฮ็ดให้กิน สิเฮ็ดกินให้เบิ่งเด้อ
อันน้อยก็มีอยู่หมูยอ แต่ว่ามักของใหญ่ <laughs> ไปก่อน เดี๋ยวผัวหันใหญ่ทีละอย่าง
ตายพอดี
ปากข่อยล้มเฉยพี่น้อง <laughs> พี่น้อง พี่น้อง เอ้ย
ตัวในหัวไปหัวมาขี้มูกไหล
เป็นหวัด ปากข่อยล้มเฉย จะเบิ่งพุ้น บ่ได้น้อยๆได้นี่ ส่ำแขน เว้าแบบเป็นแป้นหำอ้าย ส่ำแขนลาก็บ่ย้าน <laughs> มาโลด มันสิใหญ่ส่ำใด เบิ่ง เบิ่งไว้เด้อผู้ชายเด้อ
ควรย้านบ่
ผู้ใดมักให้เมียอมลืดดีๆ นั่น มาเอาอีหล่า สิอมลืดให้เบิ่ง อมบ่คายเลย อมแล่น แซ่บพี่น้อง หมูยอนี่นึ่งก่อนจัก 10 นาที
ยังบ่ได้ลองชิมเบิ่งอันหมูยออันพ่อใหญ่อันนั้นเราขายตลาด ยังบ่เคยชิม แต่ว่าหอมหอม กลิ่นหอมหอม
ฉันบ่มักนะ
มันน้อยบ่
นี่แหละ นั่นน่ะ ถือว่าโปรตีนนะ ฉันมักนะ มักจังซี่ มักยังไง
ทอดก็แซ่บเด้เนาะ เอาไปทอด ไปจืน บ้านเฮาเอิ้นจืน จืนก็แซ่บพี่น้อง
มักยังไง เป็นหยังอีหล่าคือมักของใหญ่วะติ ของน้อยแล้วมันบ่สมฐานะแหม มักยังไง
โอ้ย ลงแข้งลงขามึน อ้าว เฮ็ดคลิปม่วนละบาดนี้
เพิ่นว่า อ้าว แล้วผัวเจ้านี่มันใหญ่อยู่ มันใหญ่อยู่ ก็พอแก้ขัดได้อยู่ ชั่วคราวแล้วได้ เคยได้ยินบ่ อยากเสียตัวจัง แต่ผัวน้องยังบ่เผลอนั่นน่ะ ยายอันบ่กิน กินแต่เหล้า นั่งเบิ่งเพิ่นอิ่ม เพิ่นสะออน เพิ่นย้าน เพิ่นบ่กล้ามากินนำ เพิ่นย้านอีหล่าสวบหัว
อยู่ๆ หัวหายจั่งใดล่ะบาด
กินไปกินมาหัวขาดที่จั่งใด แต่หมูยอว่าซั่น ส่ำบ่แม่นแต่ส่ำแขนนี่ ส่ำแข้ง
<laughs>
สามคำ หายไปครึ่งแท่ง น้ำก็ดีไปใส่ มาแล้วบ่ นี่เปลี่ยนมาบ่
ยัง ลอง ลอง ลอง
น้ำอมฤต
โอ้ย สามเป๊กพี่น้องเอ้ย ลงแข้งลงขา
น้ำมนต์นี่เป็นน้ำมนต์จากเทวดา กูบ่กิน บ่เป็นหยัง กูกินเอง
เมื่อคืนนี้พากันเซากิน เซากินแล้วก็มาฝอยกันเว้ากันโซกัน
นอนบ่หลับ
ลุกขึ้นมาอีก เปิดไฟกินอีกพี่น้องเอ้ย เมื่อคืน โอ้ เป็นตาจักหัว
เที่ยงคืน เมื่อคืนนี่กินเบียร์ กินเหล้าฮอดเที่ยงคืน พากันนอนเด้ เก็บของที่นอนมาแหละ นอนเบิ่งโทรศัพท์ เว้ากันไปเว้ากันมา นอนบ่หลับ ชวนกันลุกกันขึ้นมากินอีก จนฮอดตี 3 ฝ่ายนอนก็นอนว่าซั่น
อีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นตั้งเว้าเด้ แบบมาเจอกันดวงตกพี่น้อง ช่วงนั้นน่ะถืกของ
ราหูอมจันทร์ ช่วงนั้นน่ะราหูอมจันทร์เนาะ
จะนั่งฝอยนะ
นั่นล่ะ
ราหู แต่แบบดวงตกนำพี่น้องเอ้ย มา
ช่วงราหูเข้า
คนผีบ้ามาเห็นกันแฮงเต็กบาด
ดาวมฤตยูมันเคลื่อนเด้ <laughs> มันก็เลยมาพ้อกัน อีหลีเด้ คนผีบ้าคือกันมันจั่งได้พ้อกันพี่น้อง อีหลี ถ้าคนดีๆ มาพ้อกับคนผีบ้าบ่มีดอก อยู่นำกันบ่ได้พอ 2 นาที อีหลี สิปีหนึ่งเลยเด้ ฉันมาอยู่นี่
เออ
ครบแล้ว เขาดาวน์นี่ก็แม่นฮอดด้วย
บ่แม่น 2 ปีแล้วบ่ ฮู้จักกัน
สองแล้ว
เนาะ
2 ปีนะ แต่ว่ายายเป็นตัวแทนครีมฉันน่ะ 3 ปี เพราะว่ายายขายครีมฉันมาปีหนึ่ง ปีที่สองฉันมาหายาย ปีที่สามยายมาอยู่เลย <laughs> นั่งหล่อ นั่งผู้ชายมันหล่อ บอกว่าผู้ชายอุดรมีคนหล่อๆ ช่วงนั้นก็ป๊ากับผัวช่วงนั้น ติดผู้ชายอุดร ติดหำอุดร อ่อนตอน อ่อนตอน
ติดหำ
มาอุดรดูๆ ช่วงนั้น มักผู้บ่าวเด้ มักเขาเด้ เขาบ่มักหรอก เขามีเมียอยู่แล้ว แต่ว่าเฮามักเขา เคยได้ยินบ่ เห็นหลังคาก็มีแฮงนะ เคยได้ยินบ่
ขับรถแต่กรุงเทพฯมาฮอดอุดร เห็นหลังคาเขาก็กลับบัดน่ะ
อีหลี จองตั๋วเครื่องบิน 3,000 ก็เคยจองมาแล้ว 3,600 ปกตินั่งจากอุดรไปกรุงเทพฯ นั่น ถ้าจองล่วงหน้าน่ะ 700 แพงสุด 1,200 อีหล่าไปปุ๊บเคาน์เตอร์เลย ซื้อขึ้นเครื่องเลยจบ 3,600 เก๋ๆ มาฮอดอุดรมื้อเช้ากลับ เห็นหลังคาเขาแล้วก็มีแฮง กินข้าวแซ่บ อยู่ได้ต่ออีก 3 มื้อ ถามว่ากะเทยมัน ถามว่ากะเทยทุกคนมันบ้าหำปะนี่บ่ มันก็แล้วแต่บางคนนะคะ ขนาดบ่แม่นกะเทยผู้ลางคนก็ยังบ้าหำเด้ผู้หญิงน่ะ
ข้อยก็ยังบ้าหำ
มันขึ้นอยู่กับคน เข้าใจบ่ จะไปว่า อีนี่โง่เถอะเว้ย เป็นกะเทยหาเงินแต่ผู้ชายใช้ ทำไมคุณไม่พูดว่าฉันรวยบ้าง
ความสุขของไผ
ทำไมคุณไม่พูดว่าฉันรวยบ้าง ฉันรวย ฉันอยากหาเงินให้ผู้ชายใช้เพื่อหาความสุขให้ตัวเอง ทำไมเวลาผู้ชายหาเงินมาได้เยอะๆ แล้วไปมีเมียน้อยไปเปย์คนนั้นคนนี้ ทำไมไม่พูดบ้างว่ามันโง่ ทำไมพูดว่า อุ๊ย มันรวยตั๊วพุ้น มันไปมีเมียน้อยอยู่นั่นจังซี่ ซื้อเฮือนให้เมียน้อย ตาย พุ้นหลังบักใหญ่ เว้าเขา บาดผู้หญิงมีผัวน้อย กะเทยมีผู้ชาย ว่าซั่น เว้าเขาว่าเขาโง่ มา ผัวกูมาเดี๋ยว ไปล็อกกันแล้ว บ๊ายบาย